หญ้ามันรก ผมก็เลย ปูแบบนี้นะฮะให้ น้องเขามาช่วยปูนะแบบเนี้ยเพื่อนดูเขาปูเก่งมากเลยนะเขาปูอ้อมต้นมะพร้าว เนี่ย <laughs> เอาเด เอาเขาเดเนี่ย เออ ก็ดึงยากมา เพื่อนนะ <laughs> นี่ ก็เดินสบายเพื่อนนี่ แต่ตรงเนี้ยใต้ต้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทอนกิ่งข้างล่างใช่ป่ะมันก็ข้างล่างก็โป่งแล้วหญ้าไม่ขึ้นแล้วเพื่อนสังเกตป่ะเนี่ยตรงเนี้ยหญ้าไม่ขึ้นแล้ว เพราะอะไรเพราะต้นนี้มันคุมไงเพื่อนเห็นป่ะ เราก็สบายขึ้นแต่ไอ้ต้นหญ้าต้นไม้ที่มันไม่ใหญ่อะมันก็ขึ้นอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ย เมื่อก่อนเป็นมันสำปะหลังนะเพื่อนเนี่ยมันสำปะหลังปลูกก็สามสี่เดือนแล้วก็ต้นเท่านี้นะ นะครับ เนาะ แต่เขาก็จะปลูกอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็ตรงนู้นก็เป็นเป็นข้าวโพดสลับ ข้าวโพดสลับแตงโมสลับมันอะไรเงี้ยนะดินมันก็จะแบบ เอาจริงเพื่อนปลูกอะไรแทบจะแบบ ได้ผลได้ผลน้อยลงเอางี้นะครับผมเนี่ยมาบำรุงดินปรับปรุงดินเนี่ยโหสามปีนะ นะครับตอนปลูกไม้ป่านะครับแล้วก็มาลงไม้ผลนะครับ คือคือบำรุงดินมาประมาณสามปีนะฮะ ไม้ผลนะปลูกมาตอนนี้อายุประมาณสักสองปีเจ็ดเดือนละแต่ก็ปลูกไปบำรุงไปแต่ก็จะบอกว่าบำรุงดินมาสามปีละ นะครับ เมื่อวานมาเก็บน้อยหนาน้อยหนาอร่อยมากเพื่อน มันเริ่มสุกให้ผมกินแล้วไง นะฮะนี่นี่สุกอีกแล้วนี่เพื่อนเนี่ยนะเนี่ยเพื่อน นี่โอ้โหนี่มีอีกนี่สุกอีกเดี๋ยวกินก่อนเพื่อน กินก่อนว่าอร่อยเปล่า อืมแต่คุณนายกินไม่เป็นไง ผมกินเป็น อืมเพื่อน ลูกกระต้อยแต่อร่อยมาก มันหวานแบบ หวานชื่นใจอ่ะ เก็บมาปุ๊บกินเลยไงเพราะเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงใช่ไหม อืม เพื่อนขอโทษนะเสียมารยาทนะ ผมกินไปด้วยพูดไปด้วยนะ แต่เพื่อให้เพื่อนดูจริงๆว่า เราปลอดสารพิษไง เราเก็บมาเราเดินมาปุ๊บเราเก็บแล้วกินเลยไงเพื่อน ใช่ไหมความสุข ความสุขของเราอ่ะคือเราต้องสร้างเองอะเพื่อนนี่นี่ก็สุขแล้วนะเพื่อน เพื่อน ดู มีอีกนะนี่มีอีกนะนี่ นี่ นี่มีอีกนะ เพื่อน อันนี้ อะไรเริ่มรู้ว่าเริ่มมาเจาะแล้ว เพื่อน มีกินเรื่อยๆนี่นี่มีอีกแล้วนี่ นี่เพื่อน นี่ อืมนี่สุกอีกแล้วโหเพื่อน ใครมาเที่ยวสวนผมนะมาเลยนะ ถ้ามันมีช่วงเนี่ยปีหน้าผมว่าแหละ น่าจะเยอะอันนี้มันสองปีเจ็ดเดือนมันขนาดเนี้ย เนี่ยเมื่อวานผมกินไปสามสี่ลูกแล้วนะ เนี่ยผมก็มาหาเพิ่มไง นี่ต้นเดียวนะเพื่อนนี่นี่มีอีกแล้วนี่ นี่ นี่ นี่สี่ละเมื่อวานเก็บไปสี่ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านต้องมาเก็บอีกนะไปบ่มนะแต่อันนี้คือมันสุกคาต้นนะเพื่อน สุกคาต้นแล้วเรากินนะ นะครับ อ่ะเดินไปก่อนเลย ลูกกระต้อยก็เก็บได้ป่ะนี่นี่ นี่อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนกลับบ้าน มีหลบมีหลบหลบตายตายเพียบเลย เพื่อน ชวนมาปลูกกันนะเกษตรผสมผสานเนี้ย เพื่อน ถ้าใครชอบทานผลไม้นะประหยัดมากเลยนะเอาใครมาถึงทิ้งมีดไว้งี้เนี่ย อือหือต้องเก็บละลืมเดินทีท่าอืม อืม เพื่อน อยากเชิญชวนนะเพื่อนนะปลูกกันมันไม่ยากนะ ทำงานไปด้วย แล้วก็ทำแบบนี้ไปด้วยอ่ะ พอเกษียณนะเพื่อน เรามีปลา มีนู่นมีนี่มีนั่นเราก็ซื้อน้อยลงนะเพื่อน คือ เราไม่ไม่ได้รวยล้นฟ้าหรอกเพื่อนหรือใครบางคนรวยล้นฟ้าก็ทำได้นะยิ่งดีนะยิ่งง่าย แต่ถ้าเรา เป็นลูกจ้างแบบผมอ่ะมันก็ดีนะ คือพอเราโดนเขาไล่ออกหรือว่าเราเกษียณอายุทำงานไม่ไหวอะเพื่อนผมบอกให้นะพออายุเริ่มห้าสิบสี่สิบกว่าเนี่ยมันเริ่มจะเบิร์นเอาท์นะเพื่อนคือมันแบบ ตื่นก็ไม่ค่อยจะไหวนู่นนี่นั่นสี่ห้าแต่ถ้าคนเล่นกีฬามันก็ยังไหวอยู่ห้าสิบห้า ห้าสิบก็ยังไหวอยู่ แต่หลังจากนั้นแล้วเริ่ม เริ่มจะแบบว่า โอ้โห มันแบบ อืม เพื่อน อยากอยู่แบบใช้ชีวิตจริงๆอ่ะอืมเพื่อนจริงๆนะ นะครับ ชวนมากันเพื่อน อันนี้เป็นเนินที่ ที่ทำเอาไว้นะเพื่อนนะ เนี่ยเนินทำไว้ ไว้ปลูกบ้านปลูกอะไรเงี้ยเพื่อน เนี่ยหญ้ามันรกก็เอาอะไรมาคุมเนี่ย เนี่ยคุมเดี๋ยวนี้มันถูกเพื่อนทำไมเอ้ยมันคุมเยอะจังเพื่อน ร้อยเมตรหน้ากว้างเอ่อ หน้ากว้างหกเมตรเพื่อน เก้าร้อยกว่าบาท ซื้อแบบมีมีเขาเรียกอะไรเก็บ เก็บอะไรเก็บโค้ดอ่ะเออเพื่อนเก้าร้อยห้าสิบบาทพันตีไปพันหนึ่งแล้วกันอะ ตีไปพันหนึ่งเพื่อน เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องตัดไงเพื่อน ค่อยๆทยอยซื้อเดือนละผืนเดือนละผืน เก็บไว้แล้วมันอยู่ได้ประมาณ สามสี่ ปีเพื่อน ตรงไหนเราตัดหญ้าได้เราก็ตัดตรงไหนตัดดูแล้วเออมันมีหินเยอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันหินเยอะเนี่ยเพื่อน หินมันเยอะเห็นป่ะ อันเนี้ยหินมันเยอะเราก็ต้องตัดเอ้ยเราก็ต้อง หินมันเยอะเราก็ต้องอะไรเพื่อน นี่หินมันเยอะเห็นป่ะ หินมันเยอะเราก็ต้อง คุมอย่างนี้แหละเพราะตัดไปเครื่องตัดหญ้าพังเลยเพื่อนเนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวเราต้องเก็บหินเก็บอะไรอีกเนี่ยมันต้องค่อยๆพัฒนาไปเพื่อน เนาะ อืมพัฒนาไป แล้วยิ่งทำมันมันยิ่งมีความสุขนะเพื่อนคือ มันเหมือนมันเห็น การเปลี่ยนแปลงต้นไม้ต้นไม้เขาก็ตอบแทนเรานะ ครับ มันทำให้เรามีความสุขมากๆขึ้นนะเพื่อนสุดท้ายนี้นะผมขออาราธนาบุญญาบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะฮะอวยพรให้ท่านและบุคคลอันเป็นที่รักนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนตลอดกาลนานเทินสาธุ บ๊ายบายครับ